ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนตำแหน่งมาเกียร์ D ถ้าเป็นขยับมาตัว D เมื่อสักครู่นี้นะครับ หน้าจอตัดแล้วครับ เพิ่มมุมมองในจุดอับสายตาด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอส Mitsubishi นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทมิตซู บีเอ็นทีสำนักงานใหญ่ เราเป็นตัวแทนผู้จำหน่ายรถยนต์ Mitsubishi อย่างเป็นทางการ มีรถในสต็อกมากกว่า หนึ่งร้อย คัน มีโปรโมชั่นที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ ลองเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ที่ตั้งของเราจะอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด กม สี่สิบสาม จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วพบกัน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่อง Will You Buy นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเปิดช่องแบบงัวเงียงัวเงียนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจที่จะต้องไปทำกันนะครับ นั่นก็คือไปตรวจสอบความเรียบร้อยของรถลูกค้านะครับ ที่จะเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ ที่สำคัญเลยวันนี้เราไม่ได้ไปสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่เราจะอยู่ที่บางวัวนะครับ สาขาสำนักงานย่อยเนี่ยเราจะอยู่ที่สาขาพนัสนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะดิ่งเนี่ยจากบ้านเนี่ยไปพนัสเลยนะครับ ไปเตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้ากัน ดูๆแล้ววันนี้น่าจะทั้งวันนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยในเรื่องของของแถมและก็เรียบร้อยดี ของแถมครบถ้วนดีนะครับ สิ่งที่พิเศษในรุ่นนี้เลยคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็ของแถมที่ครบครัน และยังมีในเรื่องของกล่องปลดล็อกหน้าจออีก สามารถดูอะไรก็ได้นะครับ ในขณะที่เราขับรถอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในโมเดล ยี่สิบสอง เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวผมก็รีวิวให้ดูรอบคันเลยว่าของแถมที่เราแถมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มันคืออะไรบ้างนะครับ
ด้านหน้ายังคงมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ด้วยกระจังหน้าสีดำ คิ้วโคมไฟหน้าสีดำ แผงใต้กันชนหน้าสีดำ และด้านข้างนะครับ ที่ยังมีล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสปอร์ตสีดำ ทางเราได้มีการติดตั้งคิ้วกันสาดแท้จากโรงงาน และสติกเกอร์กันรอยมือเปิด Kevlar แท้จากโรงงานให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี ไม่ต้องออกแรงเปิดปิดฝาประตูท้าย สามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้เลยนะครับ และยังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดพร้อมระบบเดินขณะถอยหลังออกจากช่องจอดด้วยนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็ยังมีความหรูหราด้วยเบาะสีน้ำตาลแบบ Cuore Modulé นะครับ ที่โดดเด่นกว่ารุ่นปกติ และยังมีคุณสมบัติที่พิเศษ สามารถสะท้อนความร้อนจากแสงแดด เบาะจะไม่ร้อนเมื่อจอดรถตากแดดเป็นเวลานานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่พิเศษเลยนะครับ คือกล่องปลดล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาปลดล็อกยังไง เดี๋ยวผมจะเลื่อนตำแหน่งมาเกียร์ดี ทุกคนดูครับ ยังดูได้อยู่นะฮะ ถ้าเป็นโดยปกติแล้วเนี่ย เลื่อนมาตำแหน่งเกียร์ดีเนี่ย หน้าจอจะตัดแล้ว เพราะมันคือระบบ safety มาตรฐานของรถทุกคันอยู่แล้วครับ ไม่สามารถดูได้ในขณะขับรถ แต่คันนี้ทำได้ฮะ ถ้าเป็นขยับมาตัวดีเมื่อสักครู่นี้นะครับ หน้าจอตัดแล้วครับ โอเค แต่นี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ จุดสำคัญที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามาในส่วนของกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ในรุ่นของโมเดล ยี่สิบสอง นั่นก็คือ มุมมองใหม่ครับ เห็นครอบคลุมทุกมิติที่มากขึ้นนะครับ และมีเทคโนโลยีใหม่เพิ่มมุมมองในจุดอับสายตาด้วยนะครับ นี่นะครับ สังเกตดู อันนี้มุมจุดอับสายตานะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายนะครับ คือมันใช้งานได้จริงครับ ลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็มุมภาพรอบคันกับจุดอับสายตานะครับ อันนี้จะเป็นในรุ่นของ Pajero Sport นะครับ รุ่น Elite Edition นะครับ ขับสอง จะมีสีดำและสีขาว ราคาของสีดำจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
Give it to me like. I love you.